สวัสดีครับ ผมหมอเบนนะครับ จากโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับ วันนี้นะครับก็ ทางโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับ ก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทุกๆคนนะครับ ในเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อนะครับ ในงานแข่งนกในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็เป็นที่ทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ยมีการระบาดแล้วก็มีโรคติดเชื้อจำนวนมากนะครับ ในประชากรนกเลี้ยงของเรา ซึ่งโรคต่างๆที่เราพบเรารู้จักกันดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อรา แล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะครับ ทางโรงพยาบาลก็จะเข้าไปควบคุมดูแลให้โดยการที่จะมีอุโมงค์นะครับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับผู้แข่งขันทุกคนนะครับ รวมถึงมีน้ำยาสเปรย์นะครับสำหรับการฆ่าเชื้อในกล่องแข่งขันทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ทุกคนสบายใจได้ว่าการแข่งขันครั้งนี้จะไม่มีการติดเชื้อกัน แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้ร่วมการแข่งขันกันอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้นกทุกๆคนนะครับ ก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกๆชีวิต นะครับ